ไขมันพอกตับคืออะไร ถ้าเราไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกาย เดี๋ยวนี้จะเจอคนเป็นไขมันพอกตับเยอะขึ้น มันมีความอันตรายกับโรคต่างๆถึง 9 โรค แล้วที่สำคัญมันเกิดได้ทุกคน เกิดได้ทุกอายุ ตั้งแต่เด็กๆจนถึงยิ่งอายุมาก ถ้าเกิดว่าเกิดเร็วก็จะทำให้ผลข้างเคียงของโรคต่างๆยิ่งร้ายแรงขึ้น แล้วเราจะลดความเสี่ยงของภาวะนี้ได้ยังไง รวมทั้งตอนนี้มียาตัวใหม่ที่รักษาไขมันพอกตับแบบไหนที่ได้ผลบ้าง จะมาเล่าให้ครบจบเอาไปใช้ได้จริง 1. ไขมันพอกตับมีผลต่อตับโดยตรง เพราะว่าตับเป็นตัวที่ช่วยในการสร้างโปรตีนแล้วก็ช่วยในการขับสารพิษ ถ้าเกิดว่าไขมันไปพอกจะทำให้เซลล์ตับ ทำงานไม่ดี หรือว่าเซลล์พังเปลี่ยนไปเป็นพังผืดที่ตับ แล้วก็ทำให้ความดันในตับสูง หรือว่าทำให้มีน้ำในช่องตับเยอะ รวมทั้งมีน้ำในช่องสมองเยอะขึ้น สุดท้ายความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดก็คือมะเร็งตับ 2. ความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด จะทำให้เกิดความดันสูงขึ้น ทำให้เกิดความเสี่ยงหัวใจล้มเหลว เป็นสโตรก เพราะว่าคนที่เป็นไขมันเกาะตับจะให้เกิดการดื้อต่ออินซูลิน พอดื้อต่ออินซูลินก็จะทำให้เกิดไขมันสะสมที่ช่องท้องได้ง่าย 3. เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 เยอะขึ้น เพราะว่าเวลาที่น้ำตาลส่วนเกิน เวลาที่เรากินน้ำตาลเยอะๆอะค่ะ ก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ยไปเพิ่มอินซูลิน อินซูลินก็จะ ดื้อ เพราะว่ามันก็จะไม่สามารถทำให้น้ำตาลเข้าเซลล์ได้ แล้วเกิดการอักเสบ ทำให้เกิดไขมันสะสมที่ช่องท้อง ทำให้เบาหวานก็จะควบคุมยากด้วย 4. ไขมันพอกตับทำให้เกิดความเสี่ยงของการเป็นโรคไตวาย ไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง LDL ลด LDL สูง HDL ต่ำ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ 5. เมตาบอลิกซินโดรม 6. ฮอร์โมนผิดปกติ เพิ่มความเสี่ยงของการเป็น PCOS หรือว่ามีซีสต์ในรังไข่เยอะ ฮอร์โมนประจำเดือนจะมาไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงโรคร้ายแรงอีกหลายโรค ไทรอยด์การทำงานของไทรอยด์ไม่ดี ทำให้ควบคุมน้ำหนักยาก อ้วนง่าย ข้อ 7 ระบบย่อยอาหารจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงของการที่ มีน้ำในช่องท้องเยอะ มีน้ำในสมอง รวมทั้งตับจะขจัดเชื้อโรคได้ไม่ดี ทำให้เพิ่มโอกาสการติดเชื้อได้ง่าย ข้อ 8 เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็ง เวลาที่เซลล์ตับเสียไป ก็จะทำให้ตับพยายามที่จะสร้างเซลล์ขึ้นมาผิดปกติ ทำให้เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งหลอดอาหาร ทำให้เกิดการอักเสบด้วย ทำให้เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็ง เพราะว่าพอไขมันพอกตับก็จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคเรื้อรังอีกหลายอย่าง ทำให้เรามีความเครียด มีความวิตกกังวล ซึมเศร้ากับอาการเรื้อรังของโรคหลายๆโรคพร้อมๆกัน ไขมันพอกตับเกิดจากการใช้ชีวิตง่ายๆ สบายๆ กินอาหารที่ไม่ดี กินน้ำหวานเยอะ กินของมันของทอด snack trans fat ด้วย ก็จะเป็นพวกขนมถุงต่างๆ ในขนมอบต่างๆ เค้กเบเกอรี่พวกนี้ค่ะ ก็จะมี trans fat เยอะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการสะสมไขมัน มีน้ำตาลส่วนเกิน ทำให้มีการพอกของไขมันบริเวณเอว แล้วก็ช่องท้องหรือเรียกว่า visceral fat มากขึ้น รวมทั้งอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นไขมันพอกตับตั้งแต่อายุยังน้อย จากอ้วนน้ำหนักเกิน แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งดื่มแอลกอฮอล์ก็จะยิ่งทำให้การทำงานของตับแย่ลง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง ความเครียด เป็นเบาหวาน เป็นเมตาบอลิกซินโดรม พวกนี้ก็จะเป็นวงจรที่จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นไขมันพอกตับได้มากขึ้น ไขมันพอกตับก็ทำให้เกิดโรคเรื้อรังมากขึ้นอีก ทีนี้ไขมันพอกตับมีอาการยังไง ต้องบอกว่าไขมันพอกตับไม่ค่อยมีอาการ ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการสะสมพฤติกรรมพวกนี้มาเป็น 10 ปี อาจจะรู้ได้จากการตรวจสุขภาพ การทำงานของตับแย่ลง ตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้อง ตรวจตับมีไขมันเกาะตับ หรือว่าตรวจไฟโบสแกน ตรวจได้ว่ามีพังผืดที่ตับไปเยอะเท่าไหร่แล้ว ถ้าเกิดว่าพังผืดที่ตับเยอะมากกว่า 10-15% ก็จะมีผลต่อการทำงานของตับ สำหรับการรักษามียาหลายตัวที่มีการวิจัยแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นยากลุ่มหลายๆกลุ่ม อย่างเช่นกลุ่มยารักษาเบาหวาน ซึ่งช่วยในการทำให้ลดการดื้อต่ออินซูลิน แล้วก็ช่วยในการทำให้ลดพังผืด ลดอาการอักเสบของตับ แล้วก็ลดพังผืดที่ตับ ลดการสะสมของไขมันที่ตับ กลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำให้ตับทำงานดีขึ้น ลดพังผืดของตับ แล้วก็ลดการอักเสบของตับด้วย กลุ่มที่3จะเป็นวิตามิน E นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นโดสที่สูงหน่อย จะช่วยในการเพิ่มการทำงานของตับ แล้วก็ลดการอักเสบของตับด้วย ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด ต่อมาก็จะเป็นอาหารเสริมกลุ่มที่ช่วยในการทำให้ตับทำงานดีขึ้น ช่วยทำให้ตับขับสารพิษได้ดีขึ้น 1. Milk Thistle ตัวนี้ก็จะมีการวิจัยเยอะเลยค่ะว่าช่วยในการทำให้กลุ่มที่ 2 กลุ่ม น้ำมันปลาหรือว่าโอเมก้า 3 นะคะ ตัวนี้ปลาแซลมอน แมคเคเรล ปลาซาดีน ก็จะช่วยทำให้ลดไตรกลีเซอไรด์แล้วก็เพิ่มการ ไวต่ออินซูลิน อินซูลินก็จะทำงานได้ดีขึ้น NAC หรือว่า N-acetylcysteine นะคะ ตัวนี้จะช่วยในการทำให้ ลดการอักเสบของตับ ตับทำงานได้ดีขึ้น ช่วยในการขับสารพิษ แล้วก็ลดการเสื่อมของตับ ลดการสะสมไขมัน วิตามินดีช่วยลดไขมันสะสมที่ตับ เคอร์คูมินก็จะเป็นตัวที่ลดสารอนุมูลอิสระได้ดี แล้วก็ลดสารพิษขับสารพิษได้ดี เบอร์เบอรินจะช่วยในการลดการสะสมไขมัน ช่วยทำให้ร่างกายไวต่ออินซูลินได้ดี ลดเมตาบอลิกหรือว่า ลด เซลล์ตับที่ทำงานน้อยลง กาแฟลดอาการอักเสบ แล้วก็ช่วยในการทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้น ลดไขมันที่ตับ หัวใจสำคัญของการรักษาแล้วก็การป้องกันนะคะ ดีที่สุดก็คือการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะคะ เลือกทานอาหารที่ดีไม่ว่าจะเป็น อาหารพวกไฟเบอร์สูง อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ โปรตีนสูง มีไขมันที่ดี อย่างเช่น ปลา แมคคาเรล ซาดีน แซลมอน เมล็ดเจีย วอลนัท ไขมันที่ดีอย่างเช่นอะโวคาโด แฟลกซีด ธัญพืช คีนัว ข้าวกล้อง ผักที่มีใบเขียวอย่างเช่น เคล ดอกกะหล่ำ ผักโขม บรอกโคลี ผลไม้ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิล เบอร์รี่ แล้วก็เป็นพวกถั่วต่างๆ โปรตีนนะคะ เป็น lean protein ก็คือโปรตีนที่ไม่มีไขมัน ไก่ ธัญพืช ปลา เต้าหู้ อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆ อย่างเช่น เบอร์รี่ ชาเขียว ขมิ้น กระเทียม กะหล่ำ บรอกโคลี อาหารที่มีน้ำตาลน้อย น้ำตาลที่ไม่ขัดสี น้ำหวานต่างๆ พวกนี้ต้องลดลง เพราะว่าหัวใจสำคัญของการรักษาก็คือป้องกันไม่ให้ตับเสื่อมไปกว่านี้ แล้วก็ถ้าตับเสื่อมไปกว่านี้ก็จะ เพิ่มความเสี่ยงของผลข้างเคียงกับโรคต่างๆด้วย วิธีที่สุดก็คือการลดน้ำหนัก การลดน้ำหนัก 5-10% จะช่วยทำให้ ตับกลับมาทำงานได้ดีขึ้น ทำให้ พังผืดที่เกาะตับลดลง ไขมันที่เกาะตับลดลง ต้องค่อยๆลดน้ำหนักโดยที่ไม่ต้องลดน้ำหนักทีเดียวหักโหมนะคะ เพราะว่าการที่ลดน้ำหนักเร็วจะทำให้ตับพัง แล้วก็การเผาผลาญไขมันก็จะแย่ไปด้วย เลี่ยงอาหารที่มี trans fat ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมถุง เนยเทียมมาการีน ก็ต้องงดเลย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายแบบ cardio exercise อาทิตย์ละประมาณ 150 นาที รวมทั้งออกกำลังกายแบบ strength training เพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อจะช่วยในการทำให้เผาผลาญ burn ไขมันได้ดีขึ้น ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็พยายามอย่าอยู่เฉยๆ พยายามลุกออกกำลังกาย พยายามลุกใช้พลังงานทุก 1 ชั่วโมง แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์ก็จะยิ่งทำให้ตับยิ่งแย่ลงด้วย จะเห็นว่าหลายๆโรคอะค่ะ ก็เกิดจากการใช้ชีวิต ถ้าเกิดว่าเราดูแลสุขภาพดี ป้องกันสุขภาพวางแผนที่ดีอะค่ะ เราก็จะลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง แล้วก็เกิดจากการใช้ชีวิตง่ายๆ ปล่อยสบายๆ การแบบไม่ได้ใช้ชีวิต ไม่ได้ออก active อะค่ะ ก็จะสังเกตว่าเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นโรคหลายโรคเนี้ยเราสามารถป้องกันได้นะคะ ลองกลับมามีปรับไลฟ์สไตล์ให้มีสุขภาพดี ทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ก็จะช่วยในการป้องกันโรคต่างๆได้ จะเห็นว่า ถ้าไปตรวจสุขภาพอะค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็จะเจอคนที่เป็นไขมันเกาะตับอายุน้อยลง อายุน้อยลง พัดเองอะค่ะ เจอเด็กสาวๆ สวยๆ หุ่นดีๆ วัยนักศึกษาอายุ 20 นะคะ ก็เจอไขมันเกาะตับแล้ว ต้องบอกว่าในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาเนี้ย เราเจอไขมันเกาะตับเยอะขึ้นถึง 2 เท่า กลายเป็นประมาณ 30-40% ในประชากรโดยรวม แล้วก็ ยิ่งถ้าเกิดอายุมากขึ้นก็จะยิ่งพบเจอมากขึ้น ผู้ชายจะเจอไขมันเกาะตับมากกว่าผู้หญิง โดยเฉพาะผู้ชายที่อายุ 40 จะ แล้วก็ยิ่งมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน เบาหวาน ไขมันเกิน ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นไขมันเกาะตับ แล้วถ้าเกิดอายุ 40 มากขึ้นนะคะ ก็จะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายลดลง ทำให้การเจอไขมันเกาะตับมาก ถึง 40-50% เลย ชายก็มีโอกาสที่จะเป็น พังผืดที่ตับ แล้วก็ทำให้ตับเนี่ยเซลล์ตับเสื่อมได้มากกว่า ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเจอน้อยกว่าผู้ชาย แต่ว่าจะเจอไขมันเกาะตับมากขึ้นใน อายุที่มากกว่า 50 ก็คือช่วงที่ประจำเดือนหมดหรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนหมดนะคะซึ่งก็จะมีผลทำให้ เป็นไขมันเกาะตับได้เยอะขึ้น ส่วนเด็กๆอะค่ะที่เจอก็คือเกิดจาก นิสัยการกินที่ไม่ดีอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์เกิดจากการกินน้ำหวานกินฟาสต์ฟู้ดหรือว่ากินพวก ขนมต่างๆมากขึ้น ส่วนอายุ 30-40 อะค่ะก็คือเริ่มมีภาวะดื้อต่ออินซูลินแล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่ออกกำลังกายก็จะเพิ่มความเสี่ยงอายุ 40-50 เนี่ยการเผาผลาญพลังงานลดลงก็ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเบาหวานถ้าอายุเกิน 50 ก็จะเจอไขมันเกาะตับได้มากถึง 70% เลย วัยนี้ก็จะมีโรคเรื้อรังหลายอย่างแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าไขมันเกาะตับเป็นอะไรที่เราเจอบ่อยขึ้นแล้วก็มันมีผลต่อสุขภาพมากดังนั้นก็การรักษาลดน้ำหนักดีที่สุดแล้วก็ดูแลสุขภาพแบบมีไลฟ์สไตล์ที่ healthy นะคะก็จะช่วยในการป้องกัน
Early steps on a quiet road.
ภาวะ
Seeds you plant in life's white lotus.
ไขมันพอกตับที่เป็น สาเหตุของโรคเรื้อรังอื่นๆอีกเยอะมาก
Map unrolled, but not too tight.
ก็ห วังว่าจะเป็นประโยชน์นะ คะ
Feel the breeze, it's gonna be alright.
สุดท้ายนี้นะคะการวาง แผนที่ดี early is key นะคะ
The heart of a good plan is just to begin. The heart of a good plan is where dreams take in. Early is key, it opens the